การสาธิตและร่วมกันประกอบชิ้นส่วนของหน้ากากกันฝุ่นชนิดพิเศษที่เป็นนวัตกรรมของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคือหนึ่งในกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงการกลับมาพึ่งตัวเองท่ามกลางวิกฤตฝุ่น PM 2.5 ที่มีค่าเกินมาตรฐานมาหลายวันครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ตัวแทนหน่วยงานภาคีภาครัฐภาคเอกชนภาควิชาการท้องถิ่นและเครือข่ายภาคประชาชนรวม 25 หน่วยงานมีการระดมความคิดเห็นในเวทีเปิดปฏิบัติการกู้ลมหายใจแม่สายเชียงรายที่จัดขึ้นที่เทศบาลตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ครับ โดยตัวแทนภาคีระบุนะครับว่าหากรอให้รัฐบาลรักษาการตัดสินใจว่าการสนับสนุนหน้ากาก N95 จะทำได้หรือไม่จะผิดกติกาในการเลือกตั้งของกกต.หรือไม่ประชาชนที่นี่คงต้องเผชิญกับปัญหาด้านสุขภาพโดยไม่มีเครื่องมืออะไรเลยในการป้องกันตัวเองครับ แต่ที่ประชุมก็เห็นร่วมกันนะครับว่าภาครัฐต้องเร่งจัดสรรหน้ากาก N95 มาให้กับประชากรกลุ่มเปราะบางตามคำนิยามของกระทรวงสาธารณสุขครับก็อย่างเช่นทางด้านกลุ่มหญิงตั้งครรภ์เด็กเล็กผู้สูงอายุและกลุ่มโรคที่มีความเสี่ยงซึ่งอำเภอแม่สายก็มีมากกว่า 16,500 คนครับ อีกทั้งยังต้องขยายคำนิยามกลุ่มเปราะบางกลุ่มเสี่ยงให้ครอบคลุมประชากรทั้งอำเภอแม่สายและจังหวัดเชียงรายด้วยเพราะว่าทุกคนต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางสภาพอากาศแบบนี้มานานนับเดือนแล้วครับ ด้านเครือข่ายภาคประชาชนในนามเซฟแม่สายที่เคยร่วมเคลื่อนไหวเรียกร้องสิทธิ์ในการหายใจเมื่อวันที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมาก็ออกมายืนยันนะครับว่าให้รัฐบาลรักษาการประกาศให้แม่สายเป็นเขตภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินและเพิ่มมาตรการในการชะลอการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากประเทศเพื่อนบ้านเพื่อทำให้หมอกควันข้ามแดนลดระดับลงครับ ขณะที่ตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เสนอให้ ThaiPBS ในฐานะสื่อสาธารณะ
แต่เขาไปเป็นตัวละครในการแย่งผลประโยชน์อะไร
เป็นตัวกลางในการเชิญแกนนำพรรคการเมืองทุกพรรคที่กำลังหาเสียงในตอนนี้
นะครับ ถ้าเขาอู้ถึงข้อเท็จจริงที่เขารู้สึกจริง
ให้เดินทางมาร่วมประชันวิสัยทัศน์หรือว่าดีเบตในที่เกิดเหตุกันเลยครับ
นะคะ hotspot ในพื้นที่ทั้งภายในประเทศและเพื่อนบ้าน
เพื่อที่จะให้คนแม่สายและก็ชาวเชียงรายใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจก่อนเข้าคูหาเลือกตั้ง
แล้วก็ขวามือเนี่ยท่านจะเรารู้ในภาพที่ใหญ่
ว่าพรรคไหนมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันที่เป็นปัญหาเรื้อรัง
แต่ในขณะเดียวกันทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าเรายังใช้การเผาอยู่ การปลูกข้าวโพดไม่ผิดเลยถ้าเกิดว่าการปลูกนั้นไม่ก่อมลพิษทางอากาศ
และฉุดรั้งการพัฒนาเศรษฐกิจได้ดีกว่ากันครับ
มันน่าจะมีวิ